โอเคนะครับ เราจะมาดูกันนะฮะว่า makeup กับไม่ makeup นะครับ แตกต่างกันยังไงนะครับผมเริ่มเลยครับ มาดูคนแรกครับมาเป็นยังไง อ่าฮะโอ้โหติดอะไรอะเฮ้ย อะไรอะ <laughs> คนเดียวกันปะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ใช่เหรอ โอ้โห ดูโห หน้าเรียวมากปึ๊บอุ้ย เซาะจมูก ดึงแก้มออก ลบคิ้ว ลบตาออก เช็ดปาก เฮ้ย โอ้ เฮ้ยคนนี้ดูออก คนนี้ดูออก คนนี้ดูออกโอ้ยเหมือนไททันเลยเหมือนไททันแหละ เหมือนการ์ตูนอ่ะ เฮ้ยเขาอะไรมาติดหน้า <laughs> โอ้ นี่ตาโต นี่ หน้า V shape ดึงอีกแล้ว เดี๋ยว มันคืออะไรเนี่ย เมคอัพหรืออะไรเนี่ย อ๋อ เฮ้ย ตัดจมูกอะ เช็ดออก เอ้ย คนนี้โอเคอยู่เปล่า นี่โอเคอยู่ เอ้ย ไม่โอเคแล้ว เฮ้ย มันย่นไง โอ้ย เขาทำอย่างนี้ เขาทำอย่างนี้ มาดูนี่ครับ ดึงขนตาออก ไปต่อ คนละคนแล้ว ไม่ใช่แล้ว ดูมือดิ ใช่ไหม มือก็ไม่ใช่แล้ว อันนี้หลอก นี่หลอก อุ้ย อันนี้เซาะจริง อ๋อ นี่เสริมดั้ง ดึงขนตาออก เช็ดคิ้ว ปึ๊บ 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 เช็ดไป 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 เฮ้ย คิ้วหายไปไหนครึ่งหนึ่ง กันคิ้วเหรอ ทำไมเขาคิ้วเป็นอย่างนั้นนะ นี่ ดึงออกอีกแล้ว อ๋อ มันคืออะไรอ่ะ อยากรู้เลยมันคืออะไรเนี่ย เช็ดออก เช็ดออก เช็ดไป เช็ดไป โอ้โห ช่างที่ไหนเนี่ย จ้างมาแต่งมั้งสิ <laughs> นี่ มันคืออะไรเอามาติดหน้าเนี่ย อยากรู้เลยเนี่ย โอ้โห มันดึงมันสกอตเทปเหรอ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห แต่งหน้าเก่งเกิน โอเคครับผม โอ้โห ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อยากรู้เลยว่าเทคนิคเป็นยังไงนะฮะ ใครคิดเห็นยังไงก็ ใครรู้เทคนิคก็บอกมาได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย